ยาธาตุเว้ย
ฉันบอกกุ้งกระทะให้เจ๊แต่ว่าเจ๊ทำเป็นหรือเปล่า
ถ้าฉันไม่เป็นแล้วแกทำเป็นเหรอ
ฮะร้านเจ๊จีของฉันเนี่ยที่ผ่านมาทำกุ้งกระทะมีชื่อเสียงมากยังมีอีกนะน้ำจิ้มของพวกเราเหมาะสมรสชาติยอดเยี่ยมน้ำมันที่ใช้เปลี่ยนทุกวันรับรองว่าเป็นน้ำมันที่สะอาดเตาไฟก็สะอาดมันจะเปลือกกุ้งแล้วก็ทอดจนกรอบอ่ะ
คือทำแบบนี้รสชาติกุ้งก็ไม่เหลือแล้ว
ใครพูดจาแล้วไหลเมื่อกี้วะ
ไอ้นี่แน่เลยมันเมายาธาตุ
แต่จะทำกุ้งกระทะอร่อยแล้วก็สดต่อแก
อร่อยอย่างนั้นเหรอเจ๊ไปทำลูกชิ้นของเจ๊ดีกว่านะ
แกทำลูกชิ้นไม่อร่อยก็เลยเอากุ้งกระทะมาโจมตีใช่ไหม
ลูกชิ้นเจ๊ก็ทำไม่อร่อยต่อให้ใครมาชิมก็รู้ว่าเท่านั้นอ่ะ
ทะเลาะกันทำไมก็เอากุ้งกระทะกับลูกชิ้นมารวมกันก็ได้แล้วนี่นาโง่จริงๆ
ใครใครมันก็พูดฮะกูเถียงไม่ทันเลยลูกพี่กำลังพูดอยู่ลูกน้องจะมาพูดทำไมฮะ
ไอ้เมายาธาตุมันพูด
ฮะ
พูดตลอด
อย่าสงสัยคนของฉันคนของแกนั่นแหละ
เฮ้ย คนของฉันอบรมมันดีไม่เสียมารยาทสอดแทรกแล้วเว้ย
จริงเหรอ
โอ้ยเสียงเจ๊เสียวเกินว่ะ
ใครพูดว่าเอากุ้งกระทะกับลูกชิ้นมารวมกันโง่จริงๆมีแน่นอนฉันได้ยินเต็มหูเลย
มีคำว่าโง่ด้วยเหรอวะ
มึงพูดก่อน
แกพูดก่อน
ให้พูดอะไรอ่ะกุ้งกระทะกับลูกชิ้นมารวมกันโง่จริง
แก
พูด
พูด
ลูกชิ้นกับกุ้งกระทะรวมกันโง่จริงๆ
แกพูด
แกพูด
เออพูดพูดไม่ออก
ไม่ออกก็ต้องพูด
ไม่เอาก็ต้องพูด
ลูกชิ้นกับกะทิเอ้ยขอโทษจริงแล้วจริงล้าน
พูดต่อไหมเนี่ย
ลูกชิ้นกุ้งกระทะรวมกันโง่จริงๆ
แก
แก
กุ้งกระทะลูกสิ้นกินแล้วแซ่บหลายเด้อโง่
มึงพูดภาษาอะไรอ่ะ
บุรีรัมย์เปอร์
มีหน้ากูเซ่อเลยฟังไม่รู้เรื่อง
<laughs> ลูกชิ้นกับกุ้งกระทะมันคนละเรื่องอยู่แล้วนี่มันรวมกันได้ไงวะ
แกพูด
เออ
พูดเนี่ย
พูด
แก
จะไปยากอะไรเอาลูกชิ้นมาทำกุ้งกระทะหมดเรื่อง
แก
แก มึงหัวเราะอะไรพูดสิ
เอาลูกชิ้นกับกุ้งกระทะมารวมกันสู้ยาธาตุไม่ได้อะ
แก
<laughs> กุ้งกระทะกับลูกชิ้นนะ
แก
แกเอาลูกชิ้นกับกุ้งกระทะเดี๋ยว แกพูดอีกครั้งสิ แกนั่นแหละพูด
ก็ฉันฉันพูดไปแล้วนี่เออ
ใช่แล้วเมื่อกี้มึงเป็นคนพูดเนี่ย
ฉันพูดแล้วทำไมเล่า
มึงคิดจะสอนกูนะฮะ
เฮ้ยฉันเลือกจะพูดก็พูดไปอย่างนั้นเองไม่ได้คิดอะไรมากหรอกเฮ้ย
เฮ้ยแต่เสียงของมึงไม่น่าฟังเลยฮะมึงพูดออกมาได้ยังไง
เออเออ เออเออ
นี่เจ๊เจ๊เขาเป็นคนของเจ๊เจ๊ว่ายังไง ฮะ ฮะ เอามีดนะ มึงพูดตั้งสองสามครั้งไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ตัดหัวไปมือแล้วนิ้วก้อยก่อน
ขอเป็นแค่ตัดเล็บได้ไหมฮะ
แน่อะไรนะ โอ้ โอ้ย
อยู่ในเขตของฉันกล้าลงมือเหรอ
เจ๊หมายความว่ายังไง
เขาเป็นคนของฉันฉันไม่คุ้มครองแล้วใครจะคุ้มครอง
เฮ้ยแสดงว่าเจ๊ไม่ทำตามกฎใช่ไหมไล่ไปวันนี้มึงตาย ตั้งต่อ ลูกชิ้นแสกหน้าแล้ว เจ๊เจฉันคิดออกแล้วทั้งกุ้งกระทะแล้วก็ลูกชิ้นทั้งหมดฉันให้เจ๊ทำแถมไอ้ยาธาตุอีกคนนึงนะเจ๊เอาไปเลย ฉันเลิกขายแถวนี้จะไปขายที่คลองเตยก็ได้เจ๊ บู อืม โอ้ย เยี่ยมเจ๊เยี่ยมจริงอ่ะเยี่ยม
ไปชมเขาอีกเฮีย
ผมทำให้คุณเดือดร้อนไปด้วยอ่ะ
พี่น้องกันไม่ต้องเกรงใจ
เย้ย คนกล้าหาญอย่างคุณหายากจริงๆเลย
情與義值千金，山去地獄去又何憾？為知心犧牲又何憾？為叫我甘心受全喪，
เด็กดีไหม
血淚為情流，一時喜又恨，有誰人敢過問？
เฮ้ย
อืม
อะไรวะ
ไปนั่งกันซะแล้ว
ฮะ ทำอะไรกันอะฮะ
อืม อืม อืม
อืม
อืม
อืมอืม
อืม
อืม
อืม เฮ้ย เด้งไม่ยอมหยุดเลยเว้ย
อืม
โอ้
อืม
เด้งกว่าลูกชิ้นในใบอีกแล้วเนี่ยโอ้นั่นนั่นนั่นมีรัวทีๆด้วยเฮ้ยเออเอออืม
อืม
เฮ้ย ลูกชิ้นเนื้อกระจกเหรอ
ถูกต้องแล้ว
แล้วทำไมมันมีสปริงอ่ะ
เพราะภายในมีช่องว่างอยู่เหมือนรองเท้าผ้าใบที่มีช่องอากาศอยู่ใต้